หลังจากที่ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศไทยเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่ต้องเจอต้องประสบกับอุทกภัยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่แม่ฮ่องสอนกันก่อนนะครับน้ำป่านะครับเรียกว่าสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่นะฮะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเยอะแยะมากมายอย่างที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับคือจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่บ้านแม่ตอละนะครับอยู่ที่ตำบลแม่แม่สามแลบที่อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ คือชาวบ้านเขาบอกว่าฝนเนี่ย ตกหนักตลอดห้าวันห้าคืนนะคุณหน่อยแน่
โอ้โฮ เกือบอาทิตย์นะ
เกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันโอ้โหก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะต้องเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะว่าแต่ว่าการเดินทางเข้าไปช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเนื่องจากระหว่างเส้นทางที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลืออย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่มีดินสไลด์ต้นไม้หักโค่นแล้วก็มีเสาไฟฟ้าล้มทับหลายจุดนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังนะครับใช้เครื่องจักรเนี่ยเข้าไปเปิดเส้นทางซึ่งก็สามารถเปิดเส้นทางได้แล้วแล้วก็เร่งลำเลียงสิ่งของนะครับข้าวปลาอาหารแห้งเนี่ยเข้าไปให้พี่น้องประชาชนแต่ว่ามีบางจุดนะครับที่ยังคงมีดินสไลด์อยู่นะครับเพราะว่าฝนเนี่ยยังคงตกมาเป็นระยะระยะนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของบ้านทียาเพอนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่แปดตอนนี้อยู่ในระหว่างการนำเครื่องจักรใหญ่เข้าไปเปิดเส้นทางนะครับเนื่องจากมีจำนวนหินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปิดขวางเส้นทางอยู่คุณหน่อยแน่
อ๋อ ไม่สามารถที่จะใช้
ก็คาดว่าน่า
เส้นทางได้เลยเนาะลำบากนะคะ
ใช่ก็คือ เจ้าหน้าที่เขาคาดว่าน่าจะดำเนินการได้แล้วเสร็จนะครับด้วยการระเบิดหินที่มันยังปิดขวางเส้นทางอยู่เนี่ยได้ภายในวันนี้แต่ว่าเหตุการณ์ที่น่าเป็นกังวลก็คือเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุอุทกภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่ศูนย์อพยพนะครับชั่วคราวที่บ้านแม่ลามาหลวงนะครับและก็บ้านแม่ลาอูนด้วยบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเกือบเกือบหกสิบหลังก็คือห้าสิบเก้าหลังเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ก็ได้แจ้งคนที่เขามาอยู่ในพื้นที่ศูนย์อพยพก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่
อ๋อ ค่ะ อืม
มาอพยพจากการสู้รบอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนนะครับโดยมีรายงานนะครับว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากดินโคลนถล่มเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
สภาพจิตใจณเวลานี้ยังคงย่ำแย่อยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวสูญเสียทรัพย์สินแล้วก็สูญเสียบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลายคนเนี่ยนะฮะอยู่ในสภาพซึมเศร้าเหม่อลอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันจะรุนแรงกันขนาดนี้
อืม ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับที่ โอ้โหยังคงต้องตามต่อเพราะว่าเรารายงานกันมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับฝนตกลงมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตกแบบมาราธอนด้วย
อืม
ครอบคลุมห้าอำเภอนะครับทำให้แม่น้ำเมยที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับจนถึงจุดสีแดงที่เรียกว่าเป็นจุดอันตรายจุดเตือนภัยแล้วนะครับดูสภาพน้ำสิฮะ
โอ้โห สีขุ่นแดงมาแบบนี้มาแรงนะคะ
ไหลเร็วไหลแรงแล้วก็เชี่ยวกรากมากที่สำคัญตอนนี้มันเริ่มไปกัดเซาะริมตลิ่งบ้านของพี่น้องประชาชนจนพังทลายเป็นแนวยาวแล้วนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณท้ายหมู่บ้านนะครับแม่กุใหม่ท่าสุงนี่ดูฮะระดับน้ำสีแดงแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เตือนภัยอันตรายแล้วนะครับตอนนี้ถูกแม่น้ำเมยเนี่ยกัดเซาะอย่างหนักนะครับริมแม่น้ำเมยเนี่ยนะฮะซึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดแนวโค้งของแม่น้ำแล้วก็เป็นพื้นที่สุดเขตแดนประเทศไทยด้วยดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสิครับ
ค่ะ อื้อฮือ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับอย่างเช่นบ้านของคุณบุญยังดวงสมนะฮะถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดจนดินด้านหลังบ้านเนี่ยพังถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้เนี่ยดินที่มันเริ่มถล่มลงมาเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยนะฮะห่างจากตัวบ้านเนี่ยไม่ถึงสิบเมตรแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คุณบุญยังบอกกับผู้สื่อข่าวว่านอนไม่หลับไม่กล้านอนจริงๆเพราะว่า ภาพที่เห็นนี่นะฮะมันไม่รู้ว่ามันจะมาถึงบ้านของตัวเองเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เกิดความเครียดมากๆตอนนี้เจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านนะครับโดยรวมก็เร่งขนกระสอบทรายแล้วก็ไม้หลักมาช่วยกันสร้างแนวป้องกันริมตลิ่งนะครับป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวตอนนี้ก็จะมีการสร้างแนวหินป้องกัน ริมตลิ่งด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากด้วยนะครับนี่ฮะนี่เป็นภาพของชาวบ้านที่ช่วยกันนะครับขนกระสอบทรายไปวางริมแม่น้ำนะครับเพื่อป้องกันการเซาะของดินที่มันจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อนะฮะ
อืม ค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันอยู่ เพราะว่าพยากรณ์อากาศวันนี้ กรมอุตุก็ยังเตือนนะคะ ไทย จะมีฝนตกหนักนะคะที่ภาคเหนือ
ครับ
ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ ร้อยละหกสิบของพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังกันโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ลาดเชิงเขาด้วยนะคะ
ครับ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่จังหวัดตาก แล้วก็แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ